ที่คนไม่ไปกัน
ลองเลย ไปดิ
เหมือนพี่ไปละ
ไปโอ้โหบอกเลยภาพโคตรสวยเนี่ย
แมนครับ
เรามากับวิรุณครับ
ครับเดินป่าตอนคืนครับ
โอ้สุดยอดมากครับ
ที่นี้ก็ครับ แต่ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ ดีดหรือเปล่าก็ ไฟฉายเรื่องไปแจ้งครับ
เออเป็นครับบทซอยจุครับ บทซอยจุ
ไม่รู้อะไรเลย โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับหาหน้ามาครับ รีวิวตอนนี้เรา
ก็วันนี้เราก็อยู่ที่สวนหลังวัดครับของดูต้นไม้
นี่ครับ 4 ทุ่มกับจะ 5 ทุ่มครับ
ตอน 4 ทุ่มครับมาดูต้นไม้อะไรไม่รู้ แล้วเรามาเดินดูเขาเรียกว่าเดินแถวแบบข้างคลองข้างอะไรเงี้ย โอ้โหหลวงพี่
ครับมันเป็นที่วัดเฉยแล้ว อันแจ้งสว่างสุดในโลกอ่ะ มันแบบไม่ไทยยังสวยนะมึง
ไม่มีอะไรผิดปกติครับ
โอเคครับ
แล้วว่า มันถือ
ช่องตัวเอง กลับแล้วครับ
ไฟแบบทำให้ขาวเนี่ย
อันนี้ถ่ายด้วย ใช้ได้อยู่ครับผม ไม่มีปัญหาเลยครับ ดูนี่เป็น เด็กที่เกิดมาได้ครับ นี่ครับเราเดินมากับวิรุณ 4 ทุ่มเกือบจะ5
มืดมาก
ทุ่มครับตอนนี้ เราก็กำลังเดินกลับ ครับนับถือครูบาอาจารย์ครับผมอ๋อเห็นแล้วเลย วิรุณก็
กับวิ่ง
เกิดตกใจนิดหน่อยครับ ยังมีความกล้าหาญครับ
ครับโอ้โหวันนี้ก็ถึ
แล้วก็ ยังไงครับ
งจุดลอยรอบวัด
แล้วเป็นไงครับเรียบร้อยดีไหมครับ
เรียบร้อย
โอเคกับวิ่งครับผมเสียงนกพิราบครับผม
ใช่โอ้โหเสียงแบบ